แกงแม่เป็นบาปมันเนี่ย
พี่มีถุงปะ
ก่อนจากพระสงฆ์ประเคนเลย ทายธรรม ที่ญาติโยมก็ ในปีต่อไป วันนี้ สิบสามนาฬิกา ช่วงบ่ายโมงพอดีวันนี้ ยังมีญาติโยมมาทำบุญกันเนืองแน่น ทางด้านหน้าวัด มีที่ทำบุญขอพรหลายจุดเหมือนกันคุณโยมภายในวัดแห่งนี้มีทั้ง โบสถ์น้อยวิหารน้อย ประพรมน้ำพุทธมนต์ให้กับญาติโยมอยู่ร่มเย็นเป็นสุข
ดูก่อนว่าได้ไหมมุมนี้ดูก่อนดู ถ่ายรูปมาก่อน ได้เอาถ่ายรูปก่อน
เอาสักรูปก่อนหนึ่งสองหันหน้ามา
我们几点回来？
几点？几点到这儿回来？因为赶飞机。三点钟回来吗？
还有一个半小时。
回来见这นะ回来见这，回来在这儿。来，
路上有还有没有花钱？不需要花钱吧？
อ่ะเชิญครับ หาที่ร่มกินก่อนครับโยมครับอีกสักครู่จะเจริญ
ก็เลย หนึ่งจุดศูนย์ เอาอีกแล้ว อ๋อนี่ไงเออจำไม่ทันเหตุการณ์ที่ความมุ่งมั่นของนายกรัฐมนตรีที่ต้องการปรับเปลี่ยนโครงสร้างเศรษฐกิจไปสู่
วัดกัลยาวัดระฆังนะครับ ไปวัดกัลยาไปวัดระฆังนะครับซื้อบัตรซื้อตั๋วลงเรือที่นี่นะครับไปวัดกัลยาณมิตรหลวงพ่อโตสังก วัดระฆังโพธิดารามไปกลับรับส่งเหมาจ่ายครั้งเดียวนะครับ วัดกัลยาวัดระฆังนะครับ ไปวัดกัลยาไปวัดระฆังนะครับซื้อบัตรซื้อตั๋วลงเรือที่นี่นะครับ ไปวัดกัลยาณมิตรหลวงพ่อโตสังกงวัดระฆังโพธิดารามไปกลับรับส่งเหมาจ่ายครั้งเดียวนะครับโตสังกงวัดระฆังโพธิดารามไปกลับรับส่งเหมาจ่ายครั้งเดียวนะครับ วัดกัลยาวัดระฆังนะครับ ไปวัดกัลยาไปวัดระฆังนะครับซื้อบัตรซื้อตั๋วลงเรือที่นี่นะครับ ไปวัดกัลยาณมิตรหลวงพ่อโตสังกงวัดระฆังโพธิดารามไปกลับรับส่งเหมาจ่ายครั้งเดียวนะครับ วัดกัลยาวัดระฆังนะครับ ไปวัดกัลยาไปวัดระฆังนะครับซื้อบัตรซื้อตั๋วลงเรือที่นี่นะครับ ไปวัดกัลยาณมิตรหลวงพ่อโตสังกงวัดระฆังโพธิดารามไปกลับรับส่งเหมาจ่ายครั้งเดียวนะครับ วัดกัลยาวัดระฆังนะครับ ไปวัดกัลยาไปวัดระฆังนะครับซื้อบัตรซื้อตั๋วลงเรือที่นี่นะครับ ไปวัดกัลยาณมิตรหลวงพ่อโตสังกงวัดระฆังโพธิดารามไปกลับรับส่งเหมาจ่ายครั้งเดียวนะครับ วัดไปวัดกัลยาณมิตรหลวงพ่อโตสังกงวัดระฆังโพธิดารามไปกลับรับส่งเหมาจ่ายครั้งเดียวนะครับ วัดกัลยาวัดระฆังนะครับ ไปวัดกัลยาไปวัดระฆังนะครับซื้อบัตรซื้อตั๋วลงเรือที่นี่นะครับ ไปวัดกัลยา
อ๋อมีมีครับ มามาบ้าง
ชูเธอไม่ถ่ายเหรอ เธอไม่ถ่ายเหรอ เนี่ยตอนนั้นเราเช่าร้านนี้ไม่เป็นอะไรนะ วัดกัลยาณมิตรวรมหาวิหารนะคะ วัดระฆังโฆสิตารามวรมหาวิหาร วัดประยุรวงศาวาสวรวิหารนะคะไชน่าทาวน์มาร์เก็ตเฉลิมวดี โคอกอ่านวัดบพิตรพิมุขวรวิหาร สุขสยามณไอคอนสยาม ท่ามหาราช เอเชียทีคเดอะริเวอร์ฟรอนต์เดสติเนชั่นนะคะเซ็นทรัลริเวอร์วอล์คแล้วก็สถานที่สุดท้ายของเรานะคะคือศาลเจ้าป้ากีนะคะสามารถไปนั่งเรือฟรีได้ค่ะวันนี้วันสุดท้ายเท่านั้นนะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่มาเที่ยววัดอรุณนะคะมีจุดนี้มาฝากที่เลยให้ทุกคนได้ไปทำกันนะคะเช่นสักการะพระพุทธามุนีสารวาโลกธาตุดูนะคะ สามารถขอพรทางด้านการเงินการงานและสุขภาพได้นะคะสักการะขอพรหลวงพ่อรุ่งอรุณนะคะ ขอพรทางด้านการเงินการงานเปิดดวงที่รุ่งโรจน์ต้อนรับปีใหม่กันได้นะคะสักการะพระปางสีทิศเสริมดวงมีคนช่วยเหลือนะคะสักการะยักษ์วัดแจ้งนะคะ เพื่อพลังโชคลาภอำนาจวาสนานะคะ ลอดพระแท่นบรรทมสมเด็จพระเจ้าตากสินหนุนดวงเสริมบารมีเปลี่ยนชีวิตต้อนรับปีใหม่ไทยกันค่ะ ของหวานกันไปเลยนะคะ และกิจกรรมนะคะยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะ เรายังมีมหาสงกรานต์มหาสนุกกับ เอส เอ็กซ์ Application นะคะ เพียงดาวน์โหลด เอส เอ็กซ์ Application นะคะ และร่วมกิจกรรมนะคะ สะสมคะแนนได้ครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ คะแนนนะคะ รับไปเลยวัตถุมงคลนะคะ ห้า จาก ห้า พระอารามหลวงนะคะ โดยไฮไลท์ของกิจกรรมนี้เนี่ยก็คือ วัตถุมงคลแต่ละจุดเช็คอินเนี่ยไม่เหมือนกันเลย และถ้าถามว่าเช็คอินตรงไหน ตรงโซน Information นะคะ สามารถไปดาวน์โหลด สามารถไปสแกน คิว อาร์ Code และดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาได้เลยนะคะ แต่ว่าถึงแม้ฝนจะตก แต่ว่าอาจจะหยุดก็ได้นะคะ ตอนบ่ายนะคะ มีโชว์การแสดงนะคะ จาก
อาชีพสุจริตเออนะอย่ามาเอาเปรียบกันอย่ามาขโมยกันเลย อาหารชอบรอยยิ้มชอบคนไทยมีน้ำใจ ชอบป่าชอบทะเลหลายชอบเลย ชอบวัดชอบวาชอบวัดพระแก้ววัดอรุณ เข้ามาแล้วเขาภูมิใจอยากมาอีก มาคราวหน้าก็ชวนเพื่อนเข้ามา ก็มากันเยอะทีนี้นะ เราก็ดูแลเขาดี ดูแล ทักทายปราศัยดูแลความปลอดภัยให้เขาชอบก็ดี
กัลยาวัดระฆังนะครับมีเรือบริการไปกลับรับส่งนะครับติดต่อได้ที่ครับวัดกัลยาวัดระฆังนะครับ
ไม่ได้มาก็ไม่ เราไปหาแขกมา
ลงเรือไหว้พระต่อนะครับวัดกัลยาวัดระฆังนะครับมีเรือบริการไปกลับรับส่งนะครับติดต่อได้ที่นี่ครับวัดกัลยาวัดระฆังนะครับ
มา ของหามา ไม่ดีเลยไม่ดีไม่ดี วันนี้ขอคุณสมัครเติมแล้วอาจารย์เราไปเจอ เกาหลีใต้ เชแปน ศึกอะไรอย่างออสเตรเลียอ่าอันนั้นก็ว่าชนะเขาก็แข็งแข็งกว่าเราเขาเก่งเขาไประดับโลกนะฟุตบอลเลยอะไรเอ่ยนะ วอลเลย์บอลเลยนะ สรุปแล้วก็คือว่าการท่องเที่ยว